สำหรับ EP นี้นะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์ข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรักของเรากันนะครับ ไปดูกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ตัดกำลังคู่แข่ง ผีจ้องฉกแมวมองแข้งดาวรุ่งเรือ อาเยโวเล่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการสรรหานักเตะดาวรุ่งมาป้อนทัพให้เรือใบสีฟ้า จนทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้ามานำทีมแมวมองสำหรับนักเตะรุ่นอายุ 15-18 ปี เดลิเมลเผยว่าซิตี้ค่อนข้างกังวลกับเรื่องนี้ เพราะเกรงว่าข้อมูลของพวกเขาจะหลุดไปถึงคู่แข่งทีมสำคัญ เชื่อกันว่าเดวิด เฮริสัน หัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะดาวรุ่ง มีบทบาทสำคัญในการดึงตัวแมวมองรายนี้ เนื่องจากเขาเคยเป็นหัวหน้าแมวมองดาวรุ่งระดับยุโรปที่เอติฮัดสเตเดียม ก่อนจะโยกมารับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ด กุนซือของยูไนเต็ดอย่างโอเล กุนนาร์ โซลชา ก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับนักเตะดาวรุ่งของสโมสร เขาเคยกล่าวว่า ผมมองว่านักเตะดาวรุ่งและแข้งอายุน้อยที่ทะลุขึ้นมาเป็นรากฐานของทีมเรา และมักจะมีเด็กคนพิเศษสักหนึ่งหรือสองคนขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเรามีเด็กบางคนที่ผมมั่นใจว่าได้เห็นพวกเขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผมไม่อยากกดดันพวกเขาด้วยการเอ่ยชื่อตอนนี้ เพราะผมมองว่ามันคงไม่แฟร์ แต่มีนักเตะบางคนของเราเชื่อว่าจะขึ้นมาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเรามุ่งต่อไปในแนวทางปัจจุบัน เรารู้ว่าต้องเสริมแกร่งให้ทีมทั้งในแง่ปริมาณและคุณภาพ เพราะเราเสียแข้งประสบการณ์สูงไปถึง 7 คนตั้งแต่ผมเข้ามา เราเซ็นแข้งดีๆเข้ามา 3 คน ก็มีแฮร์รี่ แม็กไกวร์ แอรอน วานบิสซาก้า และแดเนียล เจมส์ แน่นอนว่าเราก็มีเด็กดาวรุ่งขึ้นมา แต่เราก็ต้องการความหลากหลายในทีมเช่นกัน เมื่อเราได้แข้งเหล่านั้นเข้ามา ผมมั่นใจว่าเราจะปิดช่องตรงนั้นได้ ก็เป็นข่าวของการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะดึงตัวแมวมองดาวรุ่งนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมนะครับ เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะ ข่าวต่อมานะครับ ข่าวที่ 2 โค้ชสปอร์ติ้งแขวะเป๊ปจอมสกัดดาวรุ่งทำปอโลอดโอกาสเดบิวต์ชุดใหญ่เรือ ล่าสุดรูเบน โอโมริม เทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดเผยถึงสาเหตุที่เปโดร ปอโล แบ็คขวาตัวยืมจากแมนซิตี้ได้โอกาสในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แต่กลายเป็นว่าติดทีมชาติสเปนไปแล้วนั้น ก็เพราะขาดความเชื่อถือจากเป๊ป กัวร์ดิโอลาต่างจากตัวเขาหรือหลุยส์ เอนริเก้ บอสกระทิงดุที่หนุนนักเตะเต็มตัว ปอเล่ย้ายจากคิโรนามาเป็นสมบัติซิตี้เมื่อซัมเมอร์ 2019 แต่ยังไม่เคยได้เล่นชุดใหญ่ของแมนซิตี้แม้แต่นัดเดียว ด้วยการพเนจรไปเรื่อยๆ ทั้งกับเรอัล เบยาโดลิด และส่งออกไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนแบบยืมตัวต่อเนื่อง 2 ฤดูกาลถึงเดือนมิถุนายนปี 2012 แล้วด้วยฟอร์มที่สม่ำเสมอทุกรายการในซีซั่นนี้ 30 นัด ทำได้ 4 ประตูและ 1 แอสซิสต์ สร้างความปลาบปลื้มแก่ อาโมริมอย่างมาก ซึ่งบอสหนุ่มวัย 36 ปีบอกว่าศรัทธาในฝีเท้าของปอโล คือสิ่งที่เขามี แต่ทว่าหาไม่ได้จากผู้จัดการทีมโจเซฟ กัวเดียล่าในลีกผู้ดีเลย เขาได้กล่าวต่อว่าเรามอบความเชื่อถือนั้นให้แก่เขา และระบบการเล่นของสปอร์ติ้งเอื้อต่อปอโล ซึ่งสร้างผลงานด้านเกมป้องกันได้สม่ำเสมอขึ้นเรื่อยๆ เวลานี้เขาได้ก้าวไปสู่อีกโลก ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับทีมชาติสเปน ซึ่งเจ้าตัวก็กอบโกยโอกาสที่รับมาอย่างเต็มที่ ด้านกองหลังวัย 21 ปีก็อ้อนขอโอกาสจากเอริเก้อีกในภารกิจหนต่อไป จะเป็น ข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ ให้ สปอร์ติ้งลิสบอนยืมอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังติดทีมชาติสเปนอีกด้วย ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ มีพรสวรรค์คนหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ติดทีมชุดใหญ่เลยนะฮะ ก็อยากจะสนับสนุนนะครับ ให้เป๊ปได้ดึงตัวเขามายังถิ่นเอติฮัดเพื่อพิสูจน์ฝีเท้าว่าเขามีดีจริงๆ แล้วก็ จะเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ช่วยให้แมนซิตี้ของเราประสบความสำเร็จนะครับ มาดูข่าวฮาแลนด์บ้างนะครับ เรืออย่าช้า ไลโอล่า พ่อฮาแลนด์เข้าพบประธานบาร์ซ่าแล้ว ไลโอล่าควงพ่อฮาแลนด์เข้าพบประธานบาร์ซ่า ล่าสุดสปอร์ตสื่อสเปนรายงานว่าจับภาพมิโนไลโอล่าควงพ่อของฮาแลนด์เดินจากสนามบินเมืองบาร์เซโลนาเพื่อเข้าพูดคุยกับโจนลาปอร์ตาประธานสโมสรคนใหม่ของบาร์เซโลนาแล้ว โดยฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังก็รายงานยืนยันตามว่า ไลโอล่าและพ่อของฮาแลนด์เดินทางไปพบกับลาปอร์ตาจริง แต่ยังไม่มีการตกลงอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้ยังเกิดขึ้นหลังจากคนใหญ่คนโตของเสือเหลือง มองว่าคำให้สัมภาษณ์ของไลโอล่าในสัปดาห์นี้ เป็นเหมือนการประกาศศึกพานักเตะเร่หาทีมใหญ่ในยุโรปเพื่อย้ายทีมในฤดูกาลหน้านั่นเอง มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับ เป็นข่าวของกุนอาเกโรกับเพื่อนรักอย่างลิโอเนลเมสซี่นะครับ สื่อดัง อย่างฟุตบอลอินไซด์เปิดเผยว่าลิโอเนลเมสซี่แจ้งเรื่องให้กับบาร์เซโลนาทราบแล้วว่า เขาพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่หากต้นสังกัดคว้าตัวอาเกโรมาร่วมทีม เพลย์เมคเกอร์มนุษย์ต่างดาวมีความประสงค์ที่จะประสานงานกับดาวยิงเพื่อนร่วมชาติชาวอาร์เจนตินา โดยข่าวลือเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้เซ็นสัญญากับอาเกโร แมนซิตี้ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าอาเกโรจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ถือเป็นการปิดฉาก การรับใช้สโมสรครบ 10 ปี แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจรู้สึกผิดหวังที่ต้องเห็นกองหน้าวัย 32 ปีย้ายออกจากทีม เพราะหมายความว่าโอกาสที่จะได้ตัวเมสซี่นั้นลดน้อยลงไปด้วย ทั้งนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวชาวอิตาลี ได้เปิดเผยว่าเมสซี่จะรอผลลัพธ์จากการเลือกตั้งประธานสโมสรบาร์เซโลนาก่อนตัดสินใจเรื่องอนาคต โดยปารีสกับบาร์เซโลนาอาจเป็นปลายทางถัดไปของเขา ดูเหมือนว่าเรือใบสีฟ้าจะปล่อยโอกาสในการคว้าตัวเมสซี่หลุดลอยไปแล้ว เพราะไม่ได้รั้งตัวเพื่อนสนิทของเขาเอาไว้ ทั้งนี้มีรายงานจากสเปนระบุว่าโรนัลด์ คูมัน กุนซือของบาร์เซโลนายืนกรานว่าจะคว้าตัวเมมฟิส เดปายไปร่วมทีม แม้ว่าตอนนี้จะมีโอกาสได้เซร์จิโอ อาเกโรแบบฟรีเอเย่นต์ก็ตาม ทั้ง 4 ข่าวนี้นะครับแอดมินก็ได้นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เป็นข่าวของกุนอาเกโรก็ดีนะฮะ ฮาแลนด์ก็ดี รวมถึงแมวมองดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้และดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปล่อยให้สปอร์ติ้งลิสบอนยืมตัวไปนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับใน EP นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ